สวัสดีค่ะ สาหร่ายนะคะ อายุ 28 ปีค่ะ เป็นทายาทรุ่นที่ 2 ของสวนเสรีทุเรียนเมืองนนท์ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนเสรีมีเนื้อที่ประมาณ 50 ไร่ค่ะ แล้วก็มีทุเรียนประมาณ 1,000 กว่าต้นค่ะ แล้วก็เพิ่มในทุกๆปีนะคะ มีประมาณ 10 สายพันธุ์ค่ะ มีก้านยาว หมอนทอง เม็ดในยายปาง กบพิกุล กบสุวรรณ กบตาขำ กบชายน้ำ แล้วก็มีอีกเยอะเลยค่ะ คนก่อตั้งก็จะเป็นคุณพ่อเสรีค่ะ แล้วหนูก็จะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังกับพี่สาว พี่ชายอีกคนหนึ่งค่ะ จริงๆ แล้วว่าเรามีธุรกิจหลักอยู่แล้วก็จะเป็นผู้รับเหมาค่ะ แต่ว่าด้วยความที่น้ำท่วมปี 54 ค่ะ คุณพ่อได้มีแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจอีกอย่างหนึ่งแล้วเขาก็ได้ไปเห็นเกี่ยวกับสวนทุเรียนที่แบบล้มหายตายจากกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณพ่อก็เลยเริ่มถมที่ในประมาณ 40 ไร่แรก แล้วก็ปรุงดินมา 2-3 ปี ลองผิดลองถูกมาตั้งแต่ปี 62 ค่ะ แล้วก็เริ่มประสบความสำเร็จมาเรื่อยๆจนกระทั่งปีนี้ค่ะ แล้วก็ปีนี้เป็นปีแรกค่ะ ที่เราขายรถใหญ่1,000 กว่าลูกค่ะ นานมากๆเลยค่ะ แล้วเราปลูกมาตั้งแต่ต้นประมาณ 3 เดือนค่ะ แล้วก็ปรุงดินมาเรื่อยๆ ดูแลต้นทุเรียนมาเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ 7 ปีแล้วค่ะ เข้าปีที่ 8 ต้นทุเรียนที่แก่ที่สุดค่ะ เราเริ่มเก็บผลผลิตมาจริงๆ ตั้งแต่ประมาณ 3 ปีที่แล้วค่ะ แต่ว่าก็จะได้แค่แบบลูก 2 ลูก หรือว่าหลักแบบ 10 20 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าปีนี้จะเป็นปีแรกค่ะที่เราได้ผลผลิตประมาณ1,000 กว่าลูกค่ะ จริงๆ แล้วว่าเรา plan กะว่าทุเรียนเราจะขายเป็นแบบออนไลน์ 100% เลยก็คือซื้อแล้วก็เปิดจองผ่าน Facebook ผ่าน Instagram หรือว่าจะเป็นการโทรเข้ามาเท่านั้นค่ะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยลูกค้าเนี่ยอยากจะมาซื้อออฟไลน์ด้วย ก็คือลูกค้าสามารถมารับด้วยตัวเองมาตัดที่สวน หรือว่าจะสามารถส่งเป็นไรเดอร์ให้ไปส่งถึงหน้าบ้านก็ได้ค่ะ ทุเรียนที่แพงที่สุดน่าจะเป็นพานพระศรีเม็ดในยายปรางค่ะ แล้วก็จะเป็นกบพิกุลกบสุวรรณก็คือราคา 1,500 บาทต่อกิโลกรัมค่ะ คิดว่าณปัจจุบันเนี่ยค่ะสวนทุเรียนนนท์เนี่ยมีเหลืออยู่ไม่กี่สวนแล้วนะปัจจุบันค่ะแล้วก็เราเนี่ยก็จะเป็นสวนที่เปิดใหม่แล้วเราก็ได้เล็งเห็นว่าจริงๆแล้วว่าทุเรียนนนท์สมควรจะสืบทอดต่อไปค่ะทีนี้ราคาเนี่ยก็คือทุเรียนนนท์จะแพงค่อนข้างมีราคาที่แพงอยู่แล้วและด้วยความที่เราปลูกทุเรียนที่จังหวัดนนท์ดินเป็นดินเหนียวคุณภาพก็เลยออกมาดีค่ะต้นทุเรียนก็จะเป็นต้นทุเรียนที่สมบูรณ์ได้คุณภาพที่ดีค่ะทุเรียนจึงค่อนข้างมีราคาที่สูงนิดหนึ่งค่ะจริงๆทุเรียนที่เราขายปีนี้เราเปิดจองมาตั้งแต่พฤศจิกาปีที่แล้วค่ะก็คือรอลูกค้าก็รอประมาณ7เดือน8เดือนเลยลูกค้าคนแรกที่เปิดจองมาแล้วก็จริงๆปีนี้เราก็ เริ่มที่จะปิดการจองแล้วค่ะเพราะว่าทุเรียนเริ่มที่จะขายหมดสวนแล้วและเราก็เปิดจองสำหรับปีหน้าแล้วค่ะณปัจจุบันณปัจจุบันที่นับก็คือ 1,000 กว่าต้นแต่ว่าก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะเพราะว่า ในณตอนนี้ค่ะจะเป็น40ไร่แรกแต่ว่า10ไร่สุดท้ายที่เป็นแปลงที่50เนี่ยเรากำลังจะพัฒนาปลูกใหม่ค่ะก็จะเป็นทุเรียนสายพันธุ์ใหม่ทั้งหมดแต่ว่ายังขอไม่บอกดีกว่าว่ามีสายพันธุ์ไหนบ้างค่ะเพราะว่าเราไปเค้นหามาค่ะก็น่าจะเป็นเกือบ 1,200 กว่าต้นค่ะ ใช่ค่ะเป็นที่ตกทอดมาอยู่แล้วค่ะแล้วก็มีซื้อเพิ่มเติมค่ะจะเป็น10ไร่สุดท้ายที่ซื้อเพิ่มเติมค่ะ ด้วยความที่บ้านเราเนี่ยเกิดมาแล้วก็เจอเกี่ยวกับต้นไม้ดอกไม้กับข้าวอยู่กับการเกษตรอยู่แล้วค่ะทำให้เรื่องการปลูกต้นไม้ไม่น่าใช่เป็นเรื่องที่ยากอะไรค่ะแล้วก็คุณพ่อเนี่ยได้ไปเรียนรู้เพิ่มเติมที่มหาลัยเกษตรมหาลัยธรรมศาสตร์เกี่ยวกับการปลูกทุเรียนโดยตรงค่ะทำให้มีความรู้ด้านทุเรียนมากขึ้นค่ะ ก็จะมีจันทบุรีมั่งค่ะหรือว่าจะเป็นแหล่งที่นนทบุรีสวนเก่าแล้วก็อาจจะเป็นที่จังหวัดต่างๆที่มีพันธุ์ทุเรียนแรๆอยู่ค่ะเป็นพันธุ์ทุเรียนหายากพันธุ์ทุเรียนดั้งเดิมที่ไม่ค่อยมีใครเอามาปลูกค่ะ หนูมีความรู้สึกว่ารสชาติเนี่ยของทุเรียนนนท์ของสวนของเราโดยเฉพาะสวนของเรานะคะจะมีความเป็นครีมมี่เส้นใยน้อยค่ะแล้วก็เมล็ดลีบที่ผ่ามาคือจะเห็นเลยว่าเมล็ดค่อนข้างลีบแล้วก็เล็กค่ะหนูมีความรู้สึกว่าทุเรียนค่อนข้างอิ่มน้ำไม่ได้มีความแข็งทานง่ายค่ะแล้วก็มีความหอมเฉพาะตัวค่ะด้วยความที่ปลูกบนดินเหนียวอะค่ะทุเรียนชอบน้ำอยู่แล้วก็เลยรสชาติค่อนข้างดีเยี่ยมค่ะ เยอะมากค่ะก็เป็นหลักล้านค่ะหลายหลายล้านอยู่ค่ะแล้วก็ณปัจจุบันก็คือขายเป็นปีแรกแล้วประมาณปีที่2ค่ะแต่ว่าจะเป็นปีแรกที่เราขายล็อตใหญ่แต่ก็ยังไม่ได้กำไรเลยค่ะ จริงๆแล้วถ้าสมมติว่าเราจะเปิดให้คนเช่าทำเป็นหมู่บ้านก็คงได้เงินที่เร็วกว่าแล้วก็อาจจะได้เงินที่มากกว่าแต่ว่ารู้สึกว่าการทำการเกษตรแล้วก็การปลูกทุเรียนเนี่ยเป็นการลงทุนที่ยั่งยืนแล้วก็เป็นการลงทุนที่ระยะยาวไม่ใช่แค่แบบเกี่ยวกับ ในเชิงธุรกิจแต่ว่าเป็นการทำธุรกิจที่ รักษาทุเรียนไทยมากกว่าค่ะเราก็เลยเลือกที่จะ ทำธุรกิจในการปลูกทุเรียนเพื่อรักษาทุเรียนไทยค่ะ หนูว่าด้วยความที่เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ย การเกษตรอาจจะทำไม่ได้ยากแต่ด้วยความที่เราเป็นคนรุ่นใหม่ความรู้แบบเดิมๆว่า ทุเรียนต้องดูแลยังไงใน10 ปี 20 ปีที่แล้วความรู้ก็อาจจะหายากนิดนึงแต่ว่าเราก็พยายามไขว่คว้าหาความรู้ทั้งออนไลน์ออฟไลน์ไปเรียนหนังสือที่มหาลัยเกษตรหรือว่าจะเป็นการถามความรู้เกี่ยวกับเจ้าของสวนด้วยกันทั้งจังหวัดนนท์แล้วก็จังหวัดอื่นค่ะจริงๆการหาความรู้ไม่ได้ยากค่ะแต่ว่าในการลงมือทำเนี่ยบางทีมันค่อนข้างยากนิดนึงแต่ว่าเราก็ไม่ได้ย่อท้ออะไรค่ะรู้สึกมีความสุขดีเข้าสวนเราไม่ได้เครียดอะไรเป็นงานสุจริตที่มีความสุขแล้วก็ถึงแม้ว่าจะได้กำไรบ้างหรือว่าไม่ได้กำไรบ้างหรือว่าจะได้กำไรในปีไหนๆเนี่ยเราก็ไม่ได้เครียดอะไรค่ะแต่ว่างานทุกงานก็จะมีอุปสรรคอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ไม่ได้ ย่อท้ออะไรค่ะ ภายใน5 ปีค่ะเท่าที่คุยกันไหม จริงๆนี้ปีนี้เราขายได้ ไม่น่าเกิน3 ล้านค่ะเพราะไม่ได้ขายแพงเกินค่ะหลักๆก็จะเป็นราคาต่ำกว่าพันก็มีเยอะค่ะที่ปีนี้เพราะว่าเราขายเป็นปีแรกๆค่ะก็อยากจะคงคุณภาพแล้วก็คงราคาให้ต่ำที่สุดเท่าที่เราจะต่ำได้ค่ะแล้วก็ถ้าคุณภาพเราดีขึ้นเราก็จะดูความเหมาะสมของราคานับในปีต่อๆไปค่ะ อาจจะมีเกือบเท่าแต่คิดว่าไม่ใหญ่กว่าค่ะเรามี50 ไร่น่าจะใหญ่ที่สุดในจังหวัดนนทบุรีค่ะ มีความรู้สึกว่าที่ดินจังหวัดนนท์ค่อนข้างแพงแพงเกือบเท่าๆกับกรุงเทพเลยแล้วก็ ในการที่คนถ้าเราไม่ได้มีที่ดินอยู่แล้วแล้วจะไปซื้อเพื่อมาปลูกสวนทำสวนหรือปลูกทุเรียนเนี่ยเป็นอะไรที่มันค่อนข้างยากนิดนึงอะค่ะแต่ว่าด้วยความที่เรามีสวนอยู่แล้วเป็นมรดกอยู่แล้วแล้วก็มีทุนอยู่แล้วมันทำให้แบบไม่ได้ยากในการทำทุเรียนบวกกับใจที่เราอยากจะทำการเกษตรอยู่แล้วมันเลยทำได้ค่ะใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมู่บ้านไปหมดแล้วค่ะที่จังหวัดนนทบุรี ค่ะตอนนี้ราคาหมอนทองก็จะอยู่ที่700ถึง1,200 บาทค่ะแล้วก็จะมีพันธุ์พิเศษเป็นพันธุ์เบาค่ะเช่นกบพิกุลกบสุวรรณอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีพันธุ์ภาษีที่ราคา 1,500 บาทต่อกิโลกรัมค่ะ ปีนี้ปี 2568 ค่ะ เราก็ได้ปิดการจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะว่าขายหมดสวนแล้ว แล้วก็ลูกค้าที่จองมาก็จองมาตั้งแต่พฤศจิกาปีที่แล้วค่ะ แต่ว่าเราเปิดให้ลูกค้าทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่สามารถจองทุเรียนข้ามปีของปี 2569 ได้ค่ะ เราเป็นสวนเปิดใหม่ เราทำจากใจ เราทำครอบครัวไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อเสรี คุณแม่ไทย แล้วก็พี่สาวของสลาย แล้วก็ตัวสลายเองเนี่ยเราทำจากใจจริงๆ เราอยากให้คนไม่ว่าจะเป็นคนจังหวัดนนท์หรือว่าคนจังหวัดอื่นๆเนี่ยได้รู้ว่ายังมีสวนทุเรียนเมืองนนท์อยู่ที่เป็นสวนเปิดใหม่ แล้วก็มีคุณภาพที่ดีค่ะแล้วก็ได้รางวัลทั้ง GI แล้วก็ GAP ค่ะ แล้วก็อยากจะฝากไว้ค่ะว่าทุเรียนนนท์เนี่ยเป็นทุเรียนที่ยังมีคุณภาพอยู่ค่ะ แล้วเราก็อยากให้คนไทยได้ลิ้มลองทุเรียนนนท์ที่มีคุณภาพค่ะ สามารถทักมาได้ที่Facebook สวนเสรีทุเรียนเมืองนนท์ค่ะ หรือจะเป็น Instagram ค่ะ เสรีทุเรียนนนทบุรีค่ะ หรือว่าโทรได้ค่ะ 0621641624 ค่ะ